สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับความคิดถึงและโหยหานะคะ ก็ ต้องขอโทษด้วยที่งวดที่แล้วหยุดกระทันหัน แต่ก็มีแจ้งไว้ใน Facebook ไว้เรียบร้อยแล้วว่าอาจารย์ต่ายจะขอหยุดนะคะ ไม่ได้อัดออกรายการเนาะนะคะ ด้วยเหตุผลบางประการนะ แล้วก็ เนื่องจากไปแสวงบุญนะคะ ไป ถือศีลปฏิบัติธรรม แล้วก็ไปสร้างกุศลทำบุญกุศลนะคะ ที่ทางภาคเหนือไปถึงนู่นเลยค่ะ เชียงรายนะคะลำปางเชียงรายไล่ลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ ก็ดีใจที่งวดนี้ไปทำบุญเยอะมากนะคะ แล้วก็เอาบุญมาฝากแล้วกันเนอะนะคะก่อนอื่นขอแนะนำตัวเองก่อนค่ะ อาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์และเป็นที่ปรึกษาให้กับชมรมสมาคมโหราศาสตร์และนักพยากรณ์รวมจนถึงการเป็นผู้อำนวยการของชมรมโหราพุทธิยาน ช่วงนี้อาจารย์ของงดสอนจนกว่าจะเปิดการสอนนะคะ เพราะมีเรื่องของโควิดเข้ามาแล้วอาจารย์ก็สุขภาพไม่เอื้ออำนวยต่อการที่จะปิดแมสสอนนะคะ ก็ต้องขอ ว่าวซื่อๆแบบนี้ <laughs> นะคะ แล้วก็ท่านใดอยากเรียนก็ขอเป็นการเรียนส่วนตัวแทนนะคะ เพราะว่าจำนวนคนน้อยโรคภัยไข้เจ็บก็จะน้อยลงตามเนาะ เนาะคิดได้ไงคิดอย่างนี้แหละ <laughs> นะคะ ก็ งานในส่วนบุญที่ร่วมบุญกันมานะคะ ที่เข้ามาร่วมบุญในส่วนของวัดคลองคูได้แจ้งไว้ในทาง Facebook เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างเจดีย์นะคะทำประตู สร้างพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนะคะพระปู่ฤาษีแล้วก็ ล่าสุดก็คือเจ้าแม่กวนอิมนะหน้าตัก สูง 14 เมตร กว้าง 9.9 เมตรนะคะ องค์ใหญ่มากนะคะสำเร็จรุ่ร่วงเป็นแล้วร่วงด้วยดีนะคะ แล้วก็สิ้นสุดหน้าที่ของอาจารย์ต่ายและในส่วนของวัดคลองคูต่อไปก็คงอาจจะ ไปลุยในเรื่องของวัดเขาขวดต่อหรือวัดอื่นๆต่อนะคะ ต้องบอกอย่างนี้เนาะก็ขออนุโมทนาบุญกับสมาชิกของเราในแฟนคลับของเราผู้ใจบุญทั้งหลายนะคะ ได้รับบุญกันทั่วหน้าเลยค่ะนะคะ ท่านที่ให้สลักชื่ออาจารย์ก็สลักชื่อให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ประมาณนี้เนาะก็รู้สึกอิ่มบุญนะคะ อิ่มบุญในรอบนี้ไปทำบุญหลายที่แล้วก็ไปดูงานวัดคลองคูว่าทำเสร็จแล้วหรือยังก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของมังกร เจ้าวาดไม่เห็นทำ ก็คาดว่าคงอาจจะไม่ใช่ตอนนี้เนาะอาจารย์ก็เลยเอางั้นเอาสิ้นสุดแค่นี้ละกันเงินที่ท่านร่วมบุญมาต่างๆ อาจารย์ก็จะไปทำบุญส่วนอื่นต่อกันละกันนะคะ อาจจะไปลุยต่อที่วัดเขาขวดต่อละกันเนาะนะคะ เพราะว่าเห็นมีบุญในเรื่องของ เห็นเขาว่าจะหล่อแล้วนะคะ เพราะว่ามันติดในเรื่องของโควิดเนาะหล่อหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะคะ ก็ต้องรอดูกันไปนะจะแจ้งข่าวสารทาง Facebook ให้อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ ก่อนจะไปเรื่องนู้นเรื่องนี้นะคะ ก็คงอาจจะต้องอำลาสมาชิกตลอดระยะเวลาปี8 ปีตั้งแต่ปี58เป็นต้นมาเนี่ยตลอดระยะเวลา8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์ได้ลุยได้โหมหนักกับงานทางช่อง YouTube มากนะคะสร้างชื่อเสียงไว้ยังจำนวนมากมายแล้วก็ ผลักดันให้กับสมาชิกหรือทีมงานหลายๆท่านได้มีชื่อเสียงกันนะคะแล้วก็ ทำให้ทุกคนมีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นนะคะรวมไปถึงตัวเองด้วยนะคะแล้วก็สร้างรายได้ให้กับสมาชิกของเราเราต้อง อย่างอื่นคงไปจากนี้ไม่ได้ก็คือต้องขอบคุณสมาชิกเราที่ให้การผลักดันพวกเรามาถึงจนวันนี้ได้นะคะอาจารย์ต่ายอาจจะไม่ได้โตด้วยความสามารถตัวเองทีเดียวนะคะถ้าไม่ได้รับการผลักดันจากสมาชิกแฟนคลับของเราทุกๆท่านเลยนะคะโดยเฉพาะช่วงของปี61นะคะ61 62ต้องบอกเลยนะคะว่า60 61 62เป็นปีช่วงชัชวาลเหลือเกินมากๆเลยต้องพูดอย่างนี้เลยนะคะ มากที่สุดในชีวิตที่หาไม่ได้เลยนะคะมีจำนวนแฟนคลับจำนวนหลายพันคนที่เข้ามาหาอาจารย์ต่ายให้เจอหน้า นะคะแล้วก็ เป็นภาพเหตุการณ์ที่ไม่อาจจะลืมได้เลยนะคะ มันเหมือนกับอาจารย์ต่ายเป็นดาราเลยอะ <laughs> นะคะรู้สึกอย่างนั้นแล้วก็มีทีมงานที่สมบูรณ์ที่สุดนะคะแต่ณวันนี้อาจารย์เชื่อในเรื่องของการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปนะคะเป็นเรื่องธรรมดาดังนั้นเมื่อถึงวันนั้นมาถึงวันนี้แล้วอาจารย์คงอาจจะต้องบายลาสมาชิกทุกท่านออกจากรายการตรงนี้ชั่วคราวอาจจะไปอัดอีกทีอาจจะเป็นปีหน้าหรือยังไงไม่รู้ไม่ทราบ ที่ดีที่สุดคืออยากให้สมาชิกของเรากดติดตามกด Subscribe หรือกระดิ่ง2ขีดกิ้งกิ้งกิ้งเมื่อใดก็ตามที่อาจารย์ตับออกรายการอีกครั้งเมื่อนั้นคุณจะได้เจออาจารย์ค่ะแต่ช่วงนี้อาจารย์ขอไปแสวงบุญไปทำบุญไปสร้างกุศลหรือทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด อย่างนั้นก่อนนะคะประมาณนั้นแล้วก็ ข่าวดีก็คือสมาชิกที่เข้า VIP ของอาจารย์ต่าย3เส้นจะได้หนังสือปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์ให้ฟรีแจกฟรี เอาเป็นว่า1เส้นก็แจกฟรีกันแล้วกันจนกว่าจะหมดนะคะจนกว่าจะหมดนะคะประมาณนั้นท่านใดอยากได้ก็เข้ามาแล้วกันเนาะนะคะประมาณนี้ให้มันหมดไปเพราะว่า ทำไว้เยอะเสียดายนะคะเสียดายอยากให้ทุกคนได้มีแนวทางกันแล้วกันเนาะเป็นของขวัญตอบแทนสมาชิกเราทุกคนท่านใดที่เข้ามา เราก็จะแจกให้เล่มนี้ให้ฟรีนะคะเมื่อท่านซื้อ1เส้นเราจะแถมเล่มนี้ให้ฟรีอีก1ด้วยนะคะนะประมาณนั้นเลย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของ โชว์ผลงานกันก่อนละกันเนาะในเลขดับล่างในงวดของวันที่1กรกฎาคมนะคะ1กรกฎาคมนะงวดวันที่1กรกฎาคมล่างคือ61ไม่มีนะคะไม่มีตึ๊ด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 ไม่มีแต่ว่าดับล่างของเราเอาอยู่อีกแล้วนะคะแล้วก็น่าปลาบปลื้มใจมากๆที่มีสมาชิกของเลขดับบนและดับล่างของเราเพิ่มทวีขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะรู้สึกปลาบปลื้มใจนะคะที่มีสมาชิกชื่นชมในผลงานของเราก็ต้องขอบคุณมากจริงๆนะคะ งวดนี้ดับล่างออกอะไรเดี๋ยวตามผลงานกันไปแล้วกันนะคะส่วนเลขดับบนนะคะงวดนั้นงวดวันที่1กรกฎาคมออก17นะคะไม่มีนะคะ17ตึ๊ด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 ไม่มีแต่ว่าดับบนของเราเอาอยู่นะคะเอาอยู่อีกแล้ว นะคะแล้วก็ ส่วนของเลขเด็ดตาทิพย์อาจารย์ล้างทิ้งคงโชว์ไม่ได้เนาะนะคะประมาณนั้นเรามาดูทักษาพารวยกันดีกว่านะคะงวดของวันที่1สิงหาคมนะคะ นะ ตืดตืดเดี๋ยวแป๊บนึง ลืมหยิบ นะคะก็8 ปีเป็น8 ปีแห่งความสุขจริงๆนะคะ8 ปีแห่งความสุขจริงๆที่ได้มาทำตรงจุดนี้นะคะ รู้สึกมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็ ไม่รู้จะพูดอะไรดีนะคะเราก็พยายามทำในสิ่งที่ดีๆให้กับสมาชิกเราเนาะ โอเค เรียบร้อย นะคะ สำหรับ งวดวันที่1กรกฎาคมนะคะวันอาทิตย์เนาะในส่วนของทักษาพารวยค่ะวันอาทิตย์อาจารย์ให้เลข10 11 15 16 17นะคะอาจารย์ได้ไพ่ของคำว่า The Star นะคะเขาบอกว่าเจ้าชะตาช่วงนี้ว่าคนเกิดวันอาทิตย์จะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงแล้วดีไหมดีแน่นอนค่ะนะคะจะทำให้เจ้าชะตา เป็นคนที่ได้รับการเกื้อกูลหรือช่วยเหลือได้ไหมได้นะคะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจจะเปลี่ยนงานย้ายงานย้ายที่อยู่ได้ไหมได้หมดเลยย้ายแล้วดีขึ้นนะคะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะ แล้วก็ เจ้าชะตาจะเป็นคนที่ได้รับการยกย่องเชื่อถือหรือมีชื่อเสียงเกิดขึ้นได้ไหมได้เช่นเดียวกันนะคะก็ขอให้คนที่เกิดวันที่โชคดีรวยๆถามว่าโชคลาภจะมีไหมมีให้ไปซื้อโชคลาภกับแถวๆที่อยู่ใกล้ๆน้ำใกล้ๆคลองใกล้ๆ แถวชลประทานอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนี้ก็จะทำให้คุณมีโชคได้ด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์ค่ะ23 24 27 28แล้วก็88นะคะอาจารย์ได้ไพ่ของคำว่า Chariot ช่วงนี้คนของคนเกิดวันจันทร์เนี่ยอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยต้องต่อสู้ทำงานหลายด้านได้ไหมได้นะคะชีพจรลงเท้าทำงานไม่อยู่กับที่ได้ไม่ได้แต่คนเกิดวันจันทร์จะเป็นคนที่อึดและอดทนนะคะได้รับการมอบหมายอะไรแล้วเหมือนได้รับการไว้วางใจได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะคนเกิดวันจันทร์ก็ขอให้โชคดีรวยๆเฮงๆค่ะนะคะต่อไปค่ะคนเกิดวันอังคารได้ไพ่ได้เลข30 33 38 39แล้วก็81นะคะคนเกิดวันอังคารช่วงนี้มีเรื่องเครียดเรื่องวิตกกังวลนะคะการถูกให้ร้ายป้ายสีซุบซิบนินทาได้ไหมได้นะคะเรื่องของความทุกข์ในใจได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะก็เรื่องของโชคลาภนะคะก็อย่าเยอะแล้วกันเนาะนะคะประมาณนี้แต่ว่า พยายามคลายทุกข์คลายโศกไปนะคะทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองนะคะประมาณนี้ต่อไปค่ะคนเกิดวันพุธได้หมายเลข40 45 46 47แล้วก็49นะคะช่วงนี้คนเกิดวันพุธต้องหมั่นเพียรพยายามทำบุญให้มากขึ้นนะคะ เขาบอกว่า อาจจะไปบริจาคเลือดปล่อยนกปล่อยปลาได้ไหมได้นะคะ คุณจะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะแต่อาจจะไม่ได้เร็วๆนี้อาจจะต้องใช้ระยะเวลาหรือใช้กุศลผลบุญที่คุณทำนั่นเองนะคะแต่ถามว่าจะมีโชคลาภไหมตามบุญตามกรรม <laughs> ทำบุญมากก็ได้มากทำบุญน้อยก็ได้น้อยว่างั้นเลยนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะนะคะต่อไปค่ะคนเกิดวันศุกร์ เกิดวันพฤหัส <laughs> เลยวันพฤหัสนะคะเลข50 52 53 55 59นะคะได้ไพ่ของ The Sun แต่ว่างวดนี้เลข5น่าจะมานะคะเขาบอกว่าช่วงนี้คนเกิดวันพฤหัสจะได้รับชัยชนะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จมีโอกาสของการสร้างความมั่นคงในชีวิตของตัวเองได้ไหมได้นะคะมีโอกาสของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นและได้ประสบความสำเร็จได้ไม่ได้นะคะถ้าหากอยากจะซื้อรถซื้อได้ไหมซื้อได้นะคะช่วงนี้คนวันพฤหัสถือว่าเฮงปังแน่นอนค่ะนะคะและโดยเฉพาะพฤหัส ดาวย้ายเข้ามาเนี่ยจะเฮงมากๆเลยนะคะขอให้โชคดีแล้วกันเนาะนะคะต่อไปวันศุกร์ค่ะหมายเลข60 62 63 68แล้วก็69นะคะได้ไพ่ของคำว่าEmperor นะคะช่วงนี้คนเกิดวันศุกร์จะมีภาระหน้าที่หลายๆอย่างให้รับผิดชอบเป็นช่วงของการมีเส้นมีลางสังหรณ์ได้ไม่ได้นะคะเป็นคนที่ทำอะไรต้องทำด้วยตัวเองไว้วางใจใครก็ไม่ค่อยได้นะคะทำเองได้ก็จะดีมากที่สุดเนาะนะคะประมาณนั้นถือว่าเป็นผู้นำที่ดีได้ไหมได้เช่นเดียวกันค่ะขอให้โชคดีถามว่าจะมีโชคไหมอาจารย์มั่นใจว่าคุณมีโชคแน่นอนค่ะนะคะต่อไปค่ะคนวันเสาร์หมายเลข70 73 75 76แล้วก็79นะคะได้ไพ่ของ High Priestess นะคะเขาบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการที่ อาจจะเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่ใจน้อยหน่อยได้ไม่ได้เหมือนกับมีโลกส่วนตัวสูงหรือมีคนไม่ค่อยเข้าใจตัวเองได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็มีโอกาสของการที่จะ ศึกษาหาความรู้ได้ไม่ได้เป็นครูบาอาจารย์ได้ไม่ได้นะคะถือว่าคนเกิดวันเสาร์จะมีโชคได้ไม่ได้ไปซื้อโชคลาภลอตเตอรี่แถวแถววัดแถวแถวโรงพยาบาลได้ไม่ได้นะคะหรือว่าจะให้โชคกับคุณหรือตามคลินิกต่างๆก็ได้เช่นเดียวกันค่ะขอให้คนเกิดวันเสาร์โชคดีนะคะโอเคพูดไปหมดแล้วค่ะกับ7วันนะคะทักษาพารวยอ่ะแคปหน้าจอกันก่อนนะคะ1 2 3แคปเจอ1 2 3แคปเจอ1 2 3แคปเจอโอเคค่ะ ก็หมดไปแล้วกับ7วันนะคะทักษาพารวยที่พาคุณรวยอย่างเดียวไม่เคยพาคุณจนแล้วก็เป็นเลขทักษะที่อาจารย์ภาคภูมิใจนะคะที่เข้าอยู่เรื่อยๆไม่เคยขาดสายเลยแล้วก็โชคดีกันตามาโดยกันตลอดเลยนะคะก็ลองเก็บสถิติลองเก็บไว้ดูเป็นทางเลือกทางหนึ่งของท่านก็ได้นะคะประมาณนั้นเลยเนาะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะนะขออนุญาตวางก่อนนะโอเค หมดไปแล้วนะคะกับทักษาพารวยค่ะขอให้คุณโชคดีรวยๆเฮงๆนะคะแล้วก็ในส่วนของอธิบายเรื่องของ3ตัวอีกนิดนึงละกันนะคะสำหรับสมาชิกบางท่านที่แบบยังไม่ทราบเนาะ3ตัวบน3ตัวล่างสูตร1จะเป็นแนวตั้งนะคะสูตร2จะเป็นแนวนอนแบบนี้นะคะ เพียงแค่คุณรู้เพียง1ตัวเท่านั้นสูตร1จะเล่นยากนิดนึงนะคะ แต่สูตร2ก็เล่นง่ายนะคะสูตร1ต่างกับสูตร2อย่างไรสูตร1คือไม่สูตร1เบิ้ลหามไม่นับนะคะซึ่งในรอบนี้มีโอกาสจะเบิ้ลหามด้วยต้องระวังด้วยนะคะแล้วก็สูตร2ไม่หวั่นแม้หวั่นมามากจะเบิ้ลจะหามจะตองเอาอยู่นะคะสูตรนี้สูตร1นะคะงวดที่แล้วอยู่ล็อก0อยู่ที่054นั่นเองค่ะใครมีโพยมีโฉนดก็สามารถเอามาเปิดงัดมาดูกันว่าจริงหรือไม่นะคะ แต่ถ้าสูตร2ถ้าเกิดสมมติว่าคุณรู้ว่างวดนี้4มา คุณได้ดาวเด่น4มาคุณไปดูที่ล็อก4นะคะล็อก4 4มันก็จะออก405ในสูตร2นะคะหรือถ้าคุณได้5มามันก็จะออก504ในสูตร2หรือได้0มาก็จะออก045ในสูตร2นั่นเองค่ะนะคะเล่นง่ายเล่นไม่ยากสำหรับสูตร2แต่เลขตัวเยอะหน่อยทำยังไงให้มันลดตัวล่ะก็คุณไปหาดาวดับมาเลขดับตัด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 ให้ตัวมันน้อยลงนะคะคุณก็จะเสียลดอัตราความเสี่ยงลงไปแล้วเรียบร้อยนะคะเยี่ยมนั่นเองเนาะนะคะอ่ะ นี่คือสูตร2นะคะน่าสนใจมากๆเนาะสำหรับเลขเด็ดตาทิพย์ก็ไปดู ในงวดต่อไปเนาะเพราะว่าเลขเด็ดตาทิพย์งวดของวันที่1กรกฎาคมเนี่ยอาจารย์ลบทิ้งไปแล้วเลยไม่ได้โชว์ก็สามารถดูคลิปไปแต่ถามว่าเข้าไหมก็เข้าเหมือนเดิมเลข3ตัวนะคะ ในวันที่1กรกฎาคมอาจารย์ให้เด่นคือ607นะคะ มันก็ไปออก61เน้น6ใช่ไหมคะก็ไปออก61ล่างแล้วก็เน้น7ก็ไปออก1771บนนี่อย่างนี้ค่ะก็ทุกคนก็รวยกันเนาะทุกคนก็รอความ <laughs> อยากรวยนะคะก็เลข3ตัวบนของอาจารย์ที่เลข3ตัวที่อาจารย์ให้ไว้เป็นดาวเด่นเนี่ยรับรองว่าเข้าทุกงวดแล้วก็จากสถิติที่อาจารย์ โชว์ให้ดูหลายๆงวดวันนี้ไม่มีแอดมินไม่มีคนช่วยดูเปิดโพยให้ดูเนาะก็เอาไปดูย้อนหลังเอาเองได้ละกันก็ถือว่าเป็นสถิติที่น่าสนใจนะคะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งให้ทุกคนรวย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 นะคะรวยกันเนี้ยไปเรื่อยๆเนาะแต่เนื่องจากว่า เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป <laughs> นะคะก็คงอาจจะถึงวาระถึงเวลาที่อาจารย์จะต้องบายต้องลาสมาชิกก่อนนะคะขอให้เป็น8ปีแห่งความทรงจำที่ดีๆของอาจารย์ต่ายกันแล้วกันนะคะแล้วก็เป็นความทรงจำของเราและ ท่านผู้ชมค่ะนะคะวันนี้อาจารย์อาจจะต้องบายบายลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะอาจจะไปเจอกันอีกทีอาจจะเป็นปีหน้าหรือยังไงว่าไปเนาะช่วงนี้อาจารย์ขอแบบ จะไปทำธุรกิจของตัวเองอะค่ะอาจจะไม่มีเวลามาทำอะไรตรงนี้มากมายคงอาจจะต้อง ลาท่านผู้ชมตรงนี้นะคะแล้วก็ทีมงานทุกคนอาจารย์โอ๊คฝากมาบอกว่าติดงานไม่สามารถมาออกรายการได้นะคะก็เอาไว้ แล้วค่อยเจอกันใหม่ เมื่อชาติต้องการ <laughs> นะคะเมื่อไหร่ชาติต้องการจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ช่วงระยะระหว่างเวลาตรงเนี้ยอาจารย์จะไปศึกษา คิดค้นหลักสูตรใหม่ๆความรู้ใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติมให้มีความรู้มากๆขึ้นนะคะเพื่อจะได้จับตัวเลขให้น้อยลงให้เด่นขึ้นหนักชัดเจนขึ้นประมาณนั้นเลยดีกว่าเนาะวันนี้อาจารย์ต่ายคงอาจจะต้องบายบายสำหรับในวันนี้แล้วพบกันใหม่เมื่อชาติต้องการนะคะวันนี้ลาก่อนค่ะขอให้ทุกคนโชคดีรวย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 ให้เข็ดค่ะไม่รวยไม่เลิกนะคะค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย